Hello สบายดีสวัสดีค่ะ มาพบกับวอนว้าวสาวโพนโฮงอีกแล้วเนาะทุกคนมื้อนี้สาววอนจะมา reaction ทุ่งไฮ่ทุ่งนาธรรมชาติของเมืองไทยกันทุกคน มาเบิ่งกันว่าทุ่งไฮ่ทุ่งนาของเมืองไทยจะเป็นอะไรทุกคนอ่ะสาววอนก็ขออนุญาตเนาะเจ้าของคลิปเด้ออ่าคนชอบเที่ยวเนาะทุกคนเนาะถ้าผิดพลาดประการใดก็ขอโทษขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ ที่สาววอนเอาคลิปมา reaction เนาะอ่าสาววอนจะขอคัดลอกลิงก์ไว้ด้านล่างเนาะทุกคนเผื่อทุกคนอยากเข้าไปเบิ่งคลิปเต็มๆ หรือว่าไปกดติดตามช่องของคนชอบเที่ยวได้เลยเนาะทุกคนสาววอนขอเผยแพร่คลิปนี้ให้ทุกคนได้เบิ่งได้ชมไปพร้อมๆกันกับสาววอนเนาะไปเบิ่งคลิปกันเลยเนาะ Let's go โอ้สวยทุกคน
ใจกลางธรรมชาติทุ่งนากว้างใหญ่ล้อมรอบด้วยภูเขา มีเสียงนกร้องกล่อมยามเช้าจนเย็น อากาศบริสุทธิ์สดชื่นใจ
ว้าว
มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวดอยที่เรียบง่ายรูปแบบการทำปลูกผักเลี้ยงสัตว์ดื่มด่ำกับธรรมชาติสุดแสนงดงาม
ฮู้ สวยธรรมชาติ
ความสุขโฮมสเตย์เราต้อนรับทุกท่าน
ทุ่งนาเนาะทุกคน
ยามเช้าตรู่ตื่นขึ้นมาสูดอากาศบริสุทธิ์ชมพระอาทิตย์ขึ้นท้องฟ้าสีทองอร่าม
อันนี้ก็คือเป็นนา ที่เพิ่นดำนาของประเทศไทยเด้อทุกคนนี่เด้อเนาะ
ทานอาหารเช้าที่สดใหม่จากฟาร์มเติมพลังกายพลังใจเตรียมพร้อมสำหรับวันใหม่
โอ้โห ก็คล้ายๆคือบ้านเราเนาะทุกคนเนาะ
มาสัมผัสวิถีชีวิตชาวดอยที่เรียบง่ายเรียนรู้การทำฟาร์ม
ดำนาเนาะ โอ้โห ว้าว
วันนี้มาที่บ้านปังมะโอครับ
อุ้ยทุกคน
ปังมะโออยู่ตำบลป่าขออำเภอแม่แตงนะครับ
ธรรมชาติสวยมาก
อ่าที่นี่คือฟาร์มสุขโฮมสเตย์
โอ
เมื่อก่อนเคยเป็น้ฟาร์ม เจ้าของชื่อสุข ก็เลยตั้งชื่อว่าฟาร์มสุขโฮมสเตย์
อืม อืม
อ่าที่นี่มีอะไรมีนาขั้นบันได แล้วเขาบอกว่าตอนเช้าก็มีหมอกสวยๆแต่
โอ้โห
ที่เรามาพักก็คือเราต้องการบรรยากาศ
ธรรมชาติ
วิวทุ่งนา
อืม
บ้านปังมาโออ่าอ่า อ่าตรงนู้นนั่นขวามือนั่นคือม่อนอังกฤษ นะขวามือด้านบนนู้นนะครับคือม่อนอังกฤษ
โอ้โห
แถวๆเนี้ยมันจะมีแฮโอบิ มีนาโรคี มีมีอะไรอีกอันนึงไม่รู้ของไอ้สมานน่ะ เป็นโฮมสเตย์นะครับที่แถวที่อยู่แถวนี้ ซึ่งอยู่อยู่ก็ไกลกันเหมือนกันนะเป็นเป็นกิโล แต่ทางเข้าเขาลำบากหน่อยมีน้ำไหลผ่าน
อือหือ
มีน้ำไหลผ่าน มีบ่อปลา มีบ่อปลาแบบน้ำไหลเข้าบ่อแล้วไหลลงทุ่งนา ได้ยินเสียงน้ำไหลอยู่ อุดมสมบูรณ์มาก อันนี้ แม่ครัวจะไปทำกับข้าวให้เรากิน
อื้อหือ
อันนู้นก็หลังนึงนะ
ธรรมชาติ
นู้นนู้นที่พักนู้นก็หลังนึง
ว้าว ทุกคนเอ้ยต้นไม้เขียวงามอีหลีโอ้มุมนี้ทุกคน <laughs> สุดยอดเลย ว้าว
อ่ะเดี๋ยวให้ดูให้ดูห้องพักก่อน
โอ้ ได้ธรรมชาติเต็มๆเลยทุกคน ว้าว
วันนี้เรามากันสี่คนเนาะ
โอ้โห โอ้ทุกคนสุดยอดเลย
ก็มีพัดลมให้
อือหือ โอ้ นอนแล้วเหลียวเห็นธรรมชาติโอ้โห สุดยอดมาก
ใช้ได้ใช้ได้สวยนะครับ
อืม สวย
อันนี้นี่ครับเจ้าของไอสุก
โอ้โห
บาคาโด
ว้าว ทุ่งนา โอ้โห ทุกคน สวย
นากำลังเริ่มปลูกเนาะ
นี่นา ที่เพิ่นดำแล้วเนาะทุกคน ว้าว
เสียงกบเสียงเขียดร้องโอ้โหเพลินดี
บรรยากาศสุดยอดเลย มีเสียงกบเสียงเขียดพร้อมเด้อทุกคนอ่อนซ้อนเนาะ อ่อนซ้อนฟังเสียงแล้วอ่อนซ้อนอยากหลับตาเนาะทุกคนเอ้ยโอ้โห สวย อยากนอนพักผ่อนแบบเฮ็ดเวียกเมื่อยๆแล้วก็ไปพักผ่อนแบบนี้นะโอ้โห สุดยอดอีหลีว้าว
อันเนี้ยเราจะหาดูยากแล้วในภาคเหนือ
อ
อันนี้เขาเรียกื
ม
น้ำหม้ออ่าน้ำหม้อ
อ๋อ
เขาจะดูว่าบ้านหลังไหนขยันเมื่อก่อนเมื่อก่อนนะเมื่อก่อนนะเขาจะต้องเติมน้ำตลอดแล้วพอเติมน้ำอ่ะตรงนี้มันจะเป็น
อืม
อ่าต้นมอสขึ้นมันจะเกาะเป็นสีเขียวเลย แสดงว่าบ้านหลังนั้นขยัน
อ๋อ
เขาเรียกว่าหมั่นเติมน้ำอ่าอันนี้
อ๋อ อ๋อ
น้ำหม้อ เขาก็จะใช้อันนี้ตักกระบวย
อือหือ
เดี๋ยวนี้จะหาดูยากแล้วนะครับสำหรับภาคเหนือเราหาดูยากแล้วไม่ค่อยมีเมื่อก่อนจะมีกันทุกบ้านเลยอยู่ที่หน้าบ้านเลยนะครับ
อืม
เขาจะทำไว้หน้าบ้านเกือบทุกหลังเลย
อยู่ที่ลาวก็มีเนาะแต่สมัยก่อนเนาะทุกคน
แล้วก็ อันนี้ไว้จอกกัน
อืม
อันนี้ไว้กึบกัน
ธรรมชาติทุกคนเอ้ยคุณเนาะ
ตรงนี้กำลังจะปลูก
โอ้โห
ผักออร์แกนิก หูน้ำท่าเขาสมบูรณ์มาก
ว้าว
ก็
ว้าวธรรมชาติทุกคน
ป่าล้อมรอบเลย ทั้งป่าทั้งภูเขาเลย
โอ้
ใช่ไหมสุขข้างบนนู้นมอนอังกฤษเนาะ แล้วก็ตอนเช้าจะมีหมอกใช่ไหม
โอ้โห
ล่องล่องเขาที่ใช่ไหมหมอกโอ้เนี่ยนาขั้นบันไดตรงนั้นก็สวย
ทุ่งนาทุกคนเอ้ย สวยเนาะทุกคนเนาะ อืม การตกแต่ง
ปลาลงไปกี่ตัวนะห้าร้อย อ๋อมีรองเท้าบูทให้ลงไปถ่ายรูป
อ๋อ
เราคือกรุ๊ปแรกอ่ะเนี่ย
อุ๊ย น่าไปเที่ยวเนาะ
เดี๋ยวเขาจะทำที่เกาะไฟตรงนี้
บรรยากาศดีแฮง
แล้วก็ นั่งล้อมวง ฟังเพลง
อืม
มีซุ้มมีบาร์ด้วย มีโหทำถือว่าทำดีครับทำดี มีทั้งร่มมีทั้งกาแฟให้ดริป
อืม ไอเดียเจ๋งทุกคน
นี่ ความสุขบาร์
ฟาร์มสุขบาร์โอ้ยไอเดียเจ๋งเนาะ
ทำดีทำดีใช้ได้ ดูความดูความเขาเรียกอะไร ถือว่าใช้ได้หลายจุดอยู่ ดูดี
อืม ดูดีทุกคน
อันนู้นก็หลังนึงนะครับ
สะอาดสะอ้านธรรมชาติก็สวย
เดี๋ยวพาไปเดินไปดูดีกว่า เนี่ยปลาลงไปห้าร้อยกว่าตัว
อืม บ่บ่มีขยะเลยทุกคน
น้ำไหลน้ำไหลเข้ามาจากนี่นะ
สถานที่
แล้วก็ไหลออกตรงนี้
บ่มีขยะเลย
โอ้ตัวยังไม่ใหญ่ปลายังไม่ใหญ่ บรรยากาศโล่งดีนะ
โอ้
ใครชอบสีเขียวนี่
ว้าว
มาที่นี่เหมาะครับ
ประเทศไทยคือธรรมชาติสวยงาม
บ้านปังมาโอ
เนาะ
ฟาร์มสุขโฮมสเตย์บ้านปังมาโอ
Thailand เนาะทุกคน
ถ่ายกันรวดเดียวเลยเดี๋ยวผมพาไปข้างล่าง
เพราะว่านี่ก็คือประเทศไทย ว้าว การตกแต่งแบบว่า
เดี๋ยวใส่รองเท้าก่อนป่ะ ของจริงของมีรองเท้าให้เปลี่ยนนะ
สุดยอด โอ
ฮะ
้
ยังยังยัง ป่ะ
อืม นี่การตกแต่งเนาะทุกคนเนาะ
เราจะเดินข้ามไปดูบ้านหลังนู้น
น่าฮักเนาะทุกคน
ฮะ
อ่า อันนี้ทาง
อ๋อยังไม่ได้จัดใช่ป่ะ
เนี่ยเพิ่นจะเอาไม้มา
<laughs> เดิน ดีเหมือนกันนะเดินเนี่ย
ให้ย่างให้เดินไปแบบนี้เนาะ โอ้โฮ
ถามว่าตรงนี้รับน้ำหนักได้ไหมอ๋อเขาเทสมาแล้ว
โอ๊ย เป็นตานั่งเนาะทุกคนเนาะ นั่งแล้วเอาขาหย่อนลง ต บ่อนนั้นเนาะ โอ้ คือสิมีความสุขขนาดเนาะ โอ
อืมสวยสวย
้
นี่นี่เดือนอะไรเรานี่เดือน เดือนเจ็ดอยู่ใช่ไหม
สวยมากทุกคน
กรกฎา กลางเดือนกรกฎานะครับโอ้ไม่ถึงกลางนี่เกือบเกือบกลาง
โอ้โฮ
ข้าวขนาดนี้ สุกสุกข้าวอีกนานไหมกว่าจะสักศอกหนึ่งอะ
อืม เดี๋ยว เดี๋ยวจักหน่อยเข้า เข้าแบบ
ประมาณเดือนหน้า
มันมันสวยอะนะทุกคน
ถึงจะสวย
ยิ่งสวยกว่านี้อีก เขียวอีกกว่านี้
ก็จริงๆกันยาสิงหา อ่าปลายกันยากลางเดือนสิงหานะครับข้าวที่สวยที่สุดอ่าผมเทียบจาก
ว้าวทุกคนเอ๊ย
ป่าบงเปียงนะอ่าอันนี้ผมเทียบระยะเวลาจากป่าบงเปียง
ว้าว
บรรยากาศดีนะ
วิว วิวดีหลาย
ใช้ได้
บรรยากาศดี
เดินไปกลางสระน้ำได้
สุดยอดเลย โอ
ถ้าปลาโตอีกหน่อยก็น่าจะดี
้
นี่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  ปลายังไม่ใหญ่
อืม การจัดการ
มีอาหารปลา
ระบบ นิเวศเนาะทุกคนเนาะ <chuckles> สุดยอดเลย
บ้านหลังนี้ยังไม่ได้จัดที่นอนอ่ะรอให้ดูโฉบๆแล้วกัน
อื ม
หลังนี้ชื่อว่าสุขใจ
อืม
มีห้องน้ำอยู่ด้านล่าง
อ๋อ
ในห้องมีพัดลม
อ๋อ ว้าว โอ้ ร่มรื่นเนาะทุกคนเนาะ เหลียวมาก็เห็นธรรมชาติแบบนี้
ชอบตรงที่มันมีระเบียงให้
โอ้
เป็นเหมือน เหมือนบาร์นั่งริม ทุ่งนา
โอ้โฮ เสียงกบเสียงเขียดนะทุกคน เป็นตาออนซอนเป็นตาอยากนอนอีหลี
ตรงนู้นนะ นาขั้นบันไดตรงนู้นสวยอยู่
<chuckles> เนาะทุกคน
ตรงนี้เสียงน้ำไหลแรงมาก
เสียงธรรมชาติ อยู่กับธรรมชาติ โอ้ ห้องน้ำเนาะ ได้ยินเสียงน้ำไหลเนาะทุกคน น่าจะมีน้ำ
อ่า
น้ำตกแถวนั้นบ่หรือจั่งใดเนาะ
อีกไฮไลท์หนึ่ง อ้ายอ้ายแปลว่าพี่นะอ้ายสุข
อืม
จริงๆอายุอาจจะน้อยกว่าเราก็จะเรียกเขาว่าอ้ายเหมือนกันทางเหนือนะคือมันเป็นการเรียกเพื่อให้เกียรติกัน เหมือนเหมือนทางภาคกลางก็จะเรียกพี่พี่พี่บางทีเราไม่รู้ว่าอายุมากหรืออายุน้อยเราก็จะเรียก
อืม
พี่หมด เหมือนกันทางเหนือก็จะใช้คำว่าอ้าย อ้ายสุขอ้ายสุข
อื้อฮือ
ส่งรูปให้ผมดู ชุด
อืม
ชุดเขาเรียกอะไรนะ กับข้าวอ่ะ
อ๋อ
จัดได้สวยอ่าเดี๋ยวเขาไปทำอยู่เดี๋ยวถ้าเกิดเสร็จแล้วเดี๋ยวผมถ่ายให้ดูอีกรอบ ก็จะมีบรรยากาศตอนเย็นๆตอนจะกินข้าวกันอีกรอบหนึ่งแล้วก็ ตอนเช้าอีกรอบหนึ่งที่ผมจะถ่ายคลิปให้ดูนะ จริงๆตรงที่ผมยืนอยู่นี่ก็มานั่งได้นะเนี่ย อ่าที่นี่มี Wi-Fi ที่นี่มี Wi-Fi
โอ้
แต่ยังไม่ติดนะซุกซุก
มี Wi-Fi
Wi-Fi ติดหรือยัง กำลังเดินสายใช่ป่ะ
โอ้
โอเคที่นี่มี Wi-Fi ให้ใช้
Wi-Fi ไปฮอดสุดยอด
กำลังเดินสายอยู่
โอ้ Wi-Fi โอ้ ไปฮอดธรรมชาติแบบนี้สุดถือว่าสุดยอดเลยทุกคน
ก็ อากาศดีนะอากาศดีมากคือถ้า
โอ้โฮ
ใครอยู่เชียงใหม่แล้วรู้จักป่าแป๋เนี่ย
สุดยอดอีหลีมี Wi-Fi ให้เล่นพร้อม
คือเข้ามาโซนป่าแป๋เนี่ยอากาศข้างนอกระหว่างป่าแป๋กับอากาศข้างนอกเนี่ยคือคนละบรรยากาศเลยนะข้างในอากาศจะเย็นกว่า พอดีมีเพื่อนอยู่แถวๆนี้อ่ามีเพื่อนอยู่แถวๆนี้
อืม ทุ่งนาเนาะทุกคนเนาะสวยงามอีหลี
เคยมาเที่ยวสวนกาแฟเขาอะ คือเข้าไปที่สวนแล้วอากาศมันคือเย็นกว่าข้างนอกเยอะ เหมือนกันที่นี่ก็เหมือนกัน
อืม อยากไปแบบนั่งโง่ ๆ อยู่หั้นเนาะทุกคนเนาะ <laughs> โอ้โฮ ว้าว
วันนี้มากันสี่คน
นี่
นี่คนละชุดบอยบอยบอยแกะแล้วดูแล้วว่ามันเป็นอะไร
ของกินทุกคน เป็นน่ารักเนาะ
ข้าวข้าวเหนียวข้าวข้าวเจ้า
เออ
หมูทอด
เพิ่นเพิ่นตกแต่งแบบน่ารัก
ต้มจืด
ๆทุกคน โอ้โฮ
เออ
แบบธรรมชาติเนาะทุกคนเนาะ
น้ำพริกปลาไปไปย่างก็ไม่รู้
อืม ตกแต่งได้แบบน่าสนใจเนาะทุกคน
ดูดูจานเขาดูจานเขาใช้กระบอกไม้ไผ่ทำเลย
อื ม
โอ้
เขานึ่ง
อ๋อ อันนี้ อันนี้ข้าวจ้าวเนาะทุกคน
ข้าวเจ้าข้าวหุง
โอ้
ข้าวสวยข้าวสวย
เดี๋ยวรอไข่เจียวอีกอย่างนึง
อ๋อ
เฮ้ย
น่ากิน
กำลังไปทอดนะ
เราเราไปทอดไข่
ว้าว เหลียวไปเห็นธรรมชาติแบบนี้ โอ้โฮ สุดยอดทุกคนเอ๊ย
มุมถ่ายรูปเยอะนะ เมื่อกี้เราไปใส่รองเท้าสี
อา
สีเป็นสีสีอะแล้วยืนถ่ายรูปตามนาเนี่ยโอ้สวย
โอ้ โอ้โฮสวย ถ้าแบบ
อเล็กเมื่อกี้ลงไปข้างล่างเป็นไง
ต้น ต้นข้าวแบบเขียว
วิว
ส งามนะ แฮ่งจิสวยกว่านี้ทุกคน
เมื่อกี้เมื่อกี้เฮียลงไปคนเดียวเดินไม่รู้
เนาะ ประมาณเดือน แปด เดือน เก้า แล้วไปเที่ยวนี่ โอ้โฮ เวิร์กเนาะทุกคนเนาะ อื
ข้างล่างข้างล่างเขาบอกวิวสวยแต่เดี๋ยวเช้าเช้าเมื่อกี้เสียดายแดดมันผมมัวแต่ถ่ายรูปเนาะไม่ได้ถ่ายคลิป
ม
นะดูม่อนอังเกตเห็นปะ หมอกลงยอดเกาะยอดดอยเลย
อืม
มัวแต่ถ่ายรูปกันสนุก <laughs> เดินถ่ายรูปกันตามทุ่งนา
อืม
โอเคเดี๋ยวเรารอ
โอ้โฮ
รอไข่เจียวอย่างหนึ่งเดี๋ยวค่อยกินกันเนาะ
อาหารแบบน่ากินแรงทุกคน จัดแต่งได้แบบสวยงามเนาะทุกคน น่ารักเนาะทุกคน
เทนนิสรอละ
ข้าท่าข้าท่า
โอ้โฮ โอ้โฮ
บรรยากาศยามค่ำคืน
ว้าว <chuckles>
เดี๋ยวอีกหน่อยตรงนี้จะทำเป็นที่ก่อกองไฟตอนนี้เรา
เอ๊ยเป็นตาม่วนเนาะ
ก่อในเตาไปก่อน
เอากีตาร์มาดีดร้องเพลงเนาะทุกคนเนาะ โอ้ พักผ่อนแบบชิล
หม้อโบราณ
ชิล ๆ เนาะทุกคนเนาะ กับครอบครัว
มีเพลงมีเพลงของที่นี่เองเลยนะเพลงที่แต่งกันเองเลยนะ
จั่งซี้นะกับ หมู่คู่จั่งซี้เนาะ เออ โอ้โฮ สุดยอดบรรยากาศได้
ก็บรรยากาศ โอเคเลยนะครับ
เออ แบบ
เดี๋ยว
เปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคนเนาะ คือแบบ
อีกสักพักหนึ่งเราจะเล่นกีตาร์ร้องเพลงกัน
เออไปพักผ่อนจั่งซี้ อุ๊ย มีกีตาร์ให้ร้องเพลง
ฟาร์มสุขโฮมสเตย์
อืม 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 น่าเที่ยวเนาะทุกคนเนาะ
ฟาร์มสุขโฮมสเตย์บ้านแสนอบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติสุดร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์สดชื่นใจ
อืม ทุกคน
เสียงนกร้องไพเราะ ดังก้องกังวาน ฟาร์มสุขโฮมสเตย์สถานที่พักผ่อน ปล่อยวางความกังวลใจสบายได้สัมผัสวิถีชีวิตเกษตรพอเพียง
อืม
เรียนรู้ธรรมชาติสุขใจไม่รู้ลืม กิจกรรมมากมายให้เลือกสรร
อืม
ปลูกผักเลี้ยงไก่เก็บไข่สดใหม่
เพิ่นฮ้องเพลงทุกคนดีดกีตาร์ฮ้องเพลง
ขี่ม้า
สุดยอดเลยทุกคน
ชมวิวทุ่งหญ้ากว้างใหญ่ นั่งเรือคายัก ล่องลำธารใส ความสุขโฮมสเตย์บ้านแสนอบอุ่น ท่ามกลางธรรมชาติสุดร่มรื่น อากาศบริสุทธิ์สดชื่นใจ เสียงนกร้องไพเราะดังก้องกังวาน สถานที่พักผ่อน ปล่อยวางความกังวลใจสบายสบาย ได้สัมผัสวิถีชีวิตเกษตรพอเพียงเรียนรู้ธรรมชาติสุขใจไม่รู้ลืมอาหารพื้นบ้านอร่อยถูกปาก วัตถุดิบสดใหม่ปลอดภัย
อืม โอ้ทุกคนหมอก
ไอ้สุกไอ้สุกเจ้าของที่พัก อ่าแนะนำบอกว่าถ้าอยากดูหมอก
โอ
สวยๆ
้
ให้มาที่ ที่บ้านอะไรเนี่ย ดูเดี๋ยวย้อนกลับไปดูอีกรอบ <laughs> ขี่รถมาประมาณสองกิโลนะครับ
อืม
บ้านอะไร มาลีกอเบ เป็นวันอาทิตย์นะครับเขาเข้าโบสถ์กัน
อืม
ต้องเป็นรถยกสูงแบบนี้ถึงจะเข้ามาได้
อืม โอ้โห
เจ็ดโมงนะครับเขาเข้าโบสถ์กันแล้ว
หมอก
ดูดิดูหมอกดิ
ธรรมชาติทุกคน
ฟุ้งมากเลยหมอกนี่เยอะมากเลย
อืม
ขาวโพลนไปหมดเลยมองเลยแทบไม่เห็นเลย อ่าวันนี้วันอาทิตย์ที่เท่าไหร่เนี่ยสิบสองสิบสาม อ่ากรกฎาคม อ่าเขาบอกว่าก่อนจะเข้าหมู่บ้านเนี่ยจะเห็นอย่างนี้เลย ประมาณสองกิโลมั้งโอ้โหแต่เป็นทางที่มันโหดอ่ะ
อื ม
ผมนี่
แบบขึ้นภูเนาะ
เละตุ้มเป๊ะหมดเลยเนี่ยทั้งกางเกงทั้งขาแข้ง
อืม
<laughs> ลุยขี้โคลนเข้ามา เอ่อมันมองอะไรไม่เห็นเลย
อืมทุกคนโอ้ธรรมชาติ
จะว่ามันเป็นทะเลหมอกก็ไม่ใช่อะมันเป็นหมอกแบบขาวโพลนไปหมดเลยนะ
อ๋อ
ดูป่า
อ๋อ
ลอยมาเรื่อยๆหมอกลอยมาเรื่อยๆ ทางแบบนี้ยังดีนะที่มาลุยนี่คือในป่าล้วนๆเลยแบบ ประมาณสองกิโล
อืม
เป็นหมู่บ้านนะครับตรงนี้เป็นหมู่บ้าน
โอ้เป็นหมู่บ้านทุกคน
อากาศเย็นนะอ๋อ
อืม
ที่เมื่อคืนนี้ ตอนกลางคืนมีมีพอเราปิดไฟแล้วเราเห็นดาวเยอะเลยครับสำหรับที่พักเมื่อคืน
อืม
เห็นทางช้างเผือกอ่ะผมก็ไม่เคยถ่ายทางช้างเผือกนะแต่ว่าเมื่อคืนนะเห็นเป็นเส้นเลย สำหรับที่พัก ความสุขนะครับ โอเคมาเก็บภาพบรรยากาศให้ดู ต้องมอเตอร์ไซค์เท่านั้นนะครับถึงจะมาที่นี่ได้แล้วก็ควรมีคนนำทาง
อืม
เพราะว่ามันอยู่ในป่า โอเคเดี๋ยวผมไปเก็บ ภาพบรรยากาศตอนเช้า ที่ฟาร์มสุขต่อ
อืม ธรรมชาติทุกคนเอ้ยอืม
เป็นหมู่บ้านเล็กๆนะครับอยู่กลางป่ากลางป่าจริงๆเลยนะ คือรถโฟร์วีลธรรมดานี่น่าจะลำบาก ต้องต้องยกสูงหน่อย ทางโหด
โอ้โฮทุกคน โอ้ อุ๊ยท้าทายดีเนาะทุกคนเนาะแบบ ขี่อยู่เทิงภูเลยเนาะขับรถอยู่เทิงภูเลยว้าว โอ้โฮ ลุยเนาะทุกคน โอ้เป็นหมู่เป็นหมู่บ้านทุกคน อ๋ออันนี้เพิ่นปูคอนกรีตทุกคนเอ้ย อืม น่าจะเป็นแบบหมู่บ้านอยู่เทิงภูเนาะทุกคนหรือว่าเทิงดอยอิหยังประมาณนี้ติบ่เนาะสาวอน อ่าเข้าใจถูกอยู่บ่เนาะ <chuckles> เนาะ
ก็ ไหนๆก็ไหนๆเนาะขับรถเข้ามาเที่ยวในหมู่บ้านซะหน่อย ไม่น่าเชื่อมีถนนคอนกรีตด้วย
อืม มีถนนคอนกรีตขนาดเป็นหมู่บ้าน
เข้ามาลึกมากคือแบบ
ใน
เอ้ย
ในภู
ดีอ่ะ <laughs> ดูหมอกดิดูหมอกดิเจ็ดโมงเช้าอ่ะ
อืมเข้า เข้าไปในภูยังมีถนนคอนกรีตให้ขับให้ใช้อีกอยู่ทุกคนเอ๊ย
อ๋อ แต่ต้องมีคนมาด้วยถึงจะดีนะ
โอ้สุดยอดเลย
อ่าแล้วก็รถยนต์ต้องยกสูงด้วยนะ ถ้ารถยนต์ธรรมดานี่ลำบาก
อืม
อันนี้เลยบ้านปางมาโอมานะครับอันนี้ชื่อหมู่บ้านอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้เมื่อกี้ผมอ่านที่หน้าโบสถ์
โอ้โฮธรรมชาติ
ก็ก็ถือโอกาสขับรถมาเที่ยวซะหน่อยบ้านนาเลย
อืมอืม
อ๋อนี่บ้านนาเลยนะครับ มีป้ายมีป้าย
โอ้โห ว้าว ธรรมชาติสวยงามทุกคน มีเสียงกบ เสียงเขียด มีเสียงน้ำไหล ธรรมชาติต้นไม้ใบหญ้าเขียวสดงดงามเนาะทุกคน ต้นข้าวเนาะเพิ่นก็ดำนาคือ คือที่บ้านเราเลยทุกคนเนาะ คือสวยงามมาก โดยรวมคือโอ้โห บรรยากาศทุกอย่างได้ลงตัวมากทุกคน เมื่อคืนก็แบบว่า อุ๊ย เป็น feel ที่แบบ อุ๊ย ท้าทายเนาะทุกคน เปลี่ยนบรรยากาศเนาะทุกคน ฮ้องเพลง เอ่อ ดีดกีตาร์ฮ้องเพลงได้เลยเนาะทุกคน แบบเหมาะสมกับการพักผ่อนอีหลีเนาะทุกคนเนาะ ไผที่ว่าต้องการพักผ่อนเนาะก็ไปได้เด้อเนาะทุกคน สาววอนก็ขออนุญาตเนาะฝากช่องของสาววอนเนาะวอนว้าวสาวโพนโฮงเนาะทุกคน ฝากทุกคนกดไลค์กดแชร์กดติดตามกด Subscribe ให้สาววอนได้เด้ออยาก support สาววอนอยากให้กำลังใจสาววอนก็อย่ากดข้ามโฆษณาเด้อทุกคนไผที่ว่าใจดีมีน้ำใจเนาะก็สามารถกดปุ่ม Super Thanks หรือว่ากดปุ่มขอบใจอยู่ด้านล่างเนาะทุกคน เจอกันคลิปต่อไป บ๊ายบาย